กฎแรงดึงดูด คือการใช้พลังการสั่นสะเทือนที่เราได้ส่งออกไป เมื่อเราคิดหรือจดจ่อหรือต้องการเรื่องใด เราส่งพลังของแรงสั่นสะเทือนออกไป เราก็จะดึงดูดเอาความรู้สึกนึกคิด เอาความคิดของเราแบบนั้นกลับคืนมา แรงดึงดูดคือการดูดคลื่นที่ตรงกัน ความสั่นสะเทือนจะถึงกัน ทุกอย่างที่เข้ากัน ทุกอย่างที่เหมือนกัน จะมาเรียงรายอยู่ด้วยกัน เพื่อที่จะสะท้อนกลับ เมื่อเราส่งออก เราก็จะได้รับมา เมื่อเรารู้หลักการของการใช้แรงดึงดูดแล้ว เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือกำหนดชีวิตของเราสู่สิ่งที่ดี สู่การมีสุขภาพที่ดี การมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เริ่มจากการคิด ถ้าคุณคิดดี คุณส่งกระแสพลังงานดีๆ พลังงานเหล่านั้นก็จะถูกดึงดูดและสะท้อนกลับมา สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การระวังความคิด การส่งมอบทุกสิ่งทุกอย่างออกไป เมื่อคุณระวัง คุณจะพิจารณาก่อนว่าคุณกำลังคิดอะไร เพราะแรงสั่นสะเทือนนั้นจะดึงดูดทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ว่าร้ายหรือว่าดี คุณส่งมอบอะไรออกไป สิ่งนั้นจะสะท้อนกลับเข้ามาหาคุณ ตามแรงและคลื่นความถี่ที่คุณสามารถสัมผัสได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดถึงนั้นคือพลังงาน เราอาจจะไม่สามารถมองเห็นได้ แต่มันมีอยู่จริงในอากาศ ทุกอย่างที่เข้ากันได้ จะมาเรียงรายอยู่ด้วยกัน หากคุณเปิดวิทยุ หมุนหาสัญญาณ คลื่นความถี่ที่ตรงกัน แรงสั่นสะเทือนถึงกัน ก็จะเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า คลื่นสัญญาณความถี่ที่ตรงกันนั้น จะออกมาเป็นเสียงที่คุณสามารถรับได้จากสัญญาณคลื่นในการเปิดวิทยุของคุณ เมื่อเรารู้ว่าวิธีการคิดคือพลังงานที่เราส่งออก และแรงสั่นสะเทือนนั้นจะสะท้อนย้อนกลับมาถึงสิ่งที่คุณแสดงออกไป เช่นกัน เพราะฉะนั้นวิธีการปฏิบัติตัวคือการระวังความคิด ระวังทุกครั้งที่คุณกำลังจะส่งสัญญาณอะไรออกไป เพราะไม่ว่ามันจะดีหรือเลว คุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะให้ชีวิตดี ชีวิตของคุณมีคุณภาพที่ดี เริ่มจากกระบวนการคิด ตั้งใจที่จะตั้งโปรแกรมให้กับจิตใต้สำนึก เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเรามีพลังงานเหลือเฟือ หากคุณคิดในแง่บวก ให้คุณจินตนาการว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุข มีสุขภาพดี มีความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ คุณคิดเรื่องดีๆ ส่งมอบพลังดีๆนี้ออกไป แรงสั่นสะเทือนนั้นจะบันทึก และดึงดูดเอาพลังงานที่คุณส่งไป กลับมา ระวังความคิดให้ดี ส่งมอบแต่เรื่องที่คุณต้องการเท่านั้น คุยกับตัวเอง affirmation หรือ self talk หรือเขียนสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดเข้ามาในชีวิต อ่านซ้ำๆทุกวัน โดยเฉพาะเวลาตื่นนอนในตอนเช้า และก่อนเข้านอน ทำแบบนี้ทุกวัน อย่างน้อย 21 วัน เพื่อตั้งโปรแกรมให้กับจิตใต้สำนึก หลังจากนั้นก็จินตนาการในสิ่งที่คุณต้องการ ถึงลักษณะของชีวิตที่คุณต้องการ ถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือที่คุณได้ ฝันเห็นภาพรถ บ้าน สิ่งแวดล้อมที่คุณต้องการ สิ่งสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งออกไป เป็นการบังคับให้โปรแกรมทั้งหลายถูกบันทึกไว้ เพื่อคุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเหล่านั้นให้เข้ามา และข้อสำคัญที่สุดก็คือการแบ่งปัน เมื่อคุณให้ คุณก็จะได้รับการให้ตอบ เป็นการแสดงออกถึงการสั่นสะเทือนและการย้อนกลับถึงสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นเป็นการป้อนโปรแกรมไปยังจิตใต้สำนึก เพื่อทำให้ความรู้สึกนั้นเป็นความรู้สึกที่มั่งคั่ง เหลือเฟือ ดึงดูดเงินทองเข้ามา เพราะถ้าเราคิดเล็กคิดน้อย ไม่อยากให้ ไม่ยอมแบ่งปัน นั่นคือสิ่งที่คุณส่งออก และคุณจะได้สิ่งนั้น พยายามที่จะคิดในแนวคิดของการที่เรารู้ว่าเราอยากได้อะไร เราก็ต้องทำแบบนั้นออกไป ทุกๆแรงสั่นสะเทือน คุณสามารถที่จะเลือกได้ เพราะทั้งหมดนั้นล้วนอยู่ในโปรแกรมการคิดของเรา การส่งออกทุกครั้งจะได้รับกลับเข้ามา คลื่นสัญญาณที่ตรงกันเท่านั้นที่จะดึงดูดกัน อยากได้คนดีๆ ก็ต้องคิดถึงแต่คนดีๆ และทำตัวเป็นคนดีๆ อยากคิดแต่เรื่องร่ำรวย คุณก็ต้องส่งมอบความคิดถึงเรื่องร่ำรวย การคิดบวกทำให้คุณจะได้เจอแต่เรื่องบวก และเช่นกัน การคิดลบ คุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา เพราะฉะนั้นความคิดของเราที่ส่งออกไปเป็นพลังงาน แรงสั่นสะเทือนจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาหาคุณ ซึ่งเป็นพลังงานในระดับเดียวกัน อยากฟังวิทยุคลื่นไหน ก็แค่หมุนคลื่นนั้นให้เจอ โค้ชเอนจอย Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ